มีแต่คุณมีแหละ
สบายดีจ้าพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องยามเที่ยงเด้อมาเด้อพี่น้องจ้ากินข้าวนำกันพี่น้อง
อืม มอบความ
วันนี้มีต้มไก่
สบายดีป่ะ
อืม
เด้อต้มไก่
ลุง
สบายดีป่ะลุงลูกสบายดีป่ะลุงไว้ลูกไว้
กับตำหมักถั่วพี่น้องจ้าเริ่มหายเบิ่ง
อืมไว้ดีกว่าลุง
ป่ะลุง
สบายดีป่ะลุง
บ่เห็นตะวันจับตะวันอยู่ใส
น้ำมันได้เนี่ยห่วงไข่
เออพ่อหนึ่งกับเจ้านั่นน่ะ
สบายดีป่ะลุง
ฮะ
คิดว่าเจ้า แกงอะไรต้ม
โอ้แล้วจะสดจะกินน้ำแกงกระดอกเดียวเอาลูก
ต้มมาแล้ว ต้มไก่พี่น้องมาเด้อพะอยาก
แกงที่ผมนะ
อันนี้
อืม
อืมประกาศสดเป็นไทยประกาศสด
อืมชมแซ่บพอดี แซ่บแซ่บ
ลองมาดู
มันได้สิกินเป็นทำ
กินมาลูก
มันไก่พวก
ฮะ
ว่าเก้าใกล้พวกสิกินเป็นบ่
กินอะไรลูกต้มไก่นะ
อืมน้ำหมอกจะน้อยหนึ่ง
มันคือมันคง
ยังแสบอยู่เลย
เนาะ เมื่อเช้าฮะ เอาจิ้มมันเอาลูก
ไก่
อืม
ต้องได้
ยังแสบอยู่
อืม
อืม
เกลือ เกลือน้อย
เอาหมอนี่ก็ได้แหนกิน
จากต้นครับ
ลูกใหญ่ผู้หมักสดน้ำ
อืมเดี๋ยวมันถึงสิมีแห้ง
อืม อยู่ใกล้เข้า
หมักบวบมันน้อยไป
อืมมัก พึ่ง
ก็หนัก
ดีกว่าลูก ต้องคุณพูดมา
เลยยัง
มีอย่างโอ้ย
เข้ามึงเด้อ
มีเห็นยังเลย
เอาไปบี้นึงก่อน
เอาอัน
ยัง
บี้เพื่อจะกินเลย
เอาว่าจุกหายที
วันหมดจะกิน
มันนี่ถือว่าแดดพี่น้อง
อืม เอา
แดดแดดล้มมันไม่
แดดพอสมควรเลย
พุดคู่ก็จะเป็นลม
แต่งัด ลมมาพาใจดี
มันเราเนี่ยปลูกก็ได้พี่น้องอ่ะ
แล้วแห้ง
มันจะงัดเนาะ
มันแล้ว ปลูกได้น้อยเดียวก็ขึ้นมา
อืมเสือเป็นตอน
คือว่า ตำบ่แล้ว
แม่มันไม่มันไม่ทุก
คือบ่สุกคัก
เอ้า
อ่อนผมไม่มาเสือ
อืม
หมดแล้วลูก
นะครับ โบด รถน้ำ เอาบวชแซ่บ อ่อนคัก
กินต่อ
โอ้
อืม
น่ากินหมกบวบ
เพื่อที่ค่ะ
ที่ลูกค่ะ
ฮะ อันนี้
น่าจะกินค่ะ
อืม
อ่ะเอา
ก็บอกให้มันกินมัน
เงินเด้อ
เงิน
อืม
อืม
อืมอืมอืม
อืม
อืมเอา
เด้อ
อืมอืม
ว่าตัว
ก็จบ
อืม รถมันหากระงาม
อันนี้บอกบ้านอะไรหรอก บักชีขาวๆนะ
รถน้ำมัน
อืมไม่สน
อืมนี่ก็มาใหญ่เลยเด้พองปอบกันนะ
อืมผักอะไร
<laughs> เด็ดเอาเด้อบาทนี้
เลือกเอาไหม
มันห่างมันห่างแล้วแหละบาทนี้
เด็ดเอา ไม่ต้องจะกิน
ห่างแล้ว
แล้วมันก็ส่งขึ้นมา
อืม
คือก็กิน
อืมน้อยๆก็อยาก
กิน
อืม
อืม
เมียง
อือหือ
มันมันมามันกิน
อืม
แซ่บบ่เมี่ยงกับน้ำต้ม
มา แกะมันมา
มันก็กินได้อะมันบุเพชรผลใดพอดี
ก็หัวเพื่อน หัวเพื่อน อืม
อืมแซ่บปักบัว หวานหวาน
บักบัว
ทั้งเราไปเห็ดไว้ให้ลูกชายเราร้านชายเรา
บักกินบักบัว
อืม
มุ่งขอน
สบายแล้วเขา
อืม
แทนอีก
เอาไปอ่ะ อืม
เพื่อนไอ้ดำก็เกิดพี่กระต่ายทอง
อืม
จับร้าย
ผัวเมียแบบตีมาลง
อืม
ไปเลย
แม่มึงพ่อมึง เจ้าก็เกิดพี่เสือจะพี่จะดี
เอาหัวเสือ
ไม่ใช่เกิดไม่ใช่ไว้หัน
เอาบอกง่ายน้องเผือกเสือใหญ่
อืมใช่
อ๋อยังส่งขึ้นเลือก
ง่าย ง่ายเปิดคลิปปีอ่ะ
กระต่ายทอง
เนี่ยแต่ของไอ้ตะวันเหรอ
บอก
มีคุณ
พี่กุล
มันปีหมูเหรอ
ยังกับของไอ้ตะวัน
สามคุณ <laughs> เพื่อนเดียวสามคุณ
อืม ปีหมูอด
เออกุ้งกับอันพี่ไก่สอง ลูกสาวกับพี่ไก่แม่กับพี่ไก่
บอก เอาไปทางสามเหรอ
ไอ้ที่ เกิดที่มาลงไอ้ที่คะแนนนี่ขโมย
มาลงปีนะปีหมู
อืม
ยังไง
ประมาณ
ข่อยเบิดเฮือนคือกันเบิดยกเว้นแต่ข่อยต่างหมู่
ไปเบิ่งกันนั่นไปที่ไปกระมุง หมอน้องบอกคนได้เคยไก่ แล้วผัวเราสิดึง
เอาถูกต้อง
อืม
ไผ่เงินเก่งพี่ไก่
อืม
อืม
สุดลูก ไม่เคยกับย่างกับแม่
คือไก่
เฮ้ยเบนเอาประกาศอ่อนนี่จะน่าสั่ง
จะเบิ่งแบบไปเป็นมันมันจะโซ่คือเก่า
อ๋อคือก่อน
เข้ากันกับอัน เข้ากันกับอันแรง
ว่าที่มันเป็นไง
เอาหมอมา
มันใหญ่ มันก็จะโซ่เอ๊ะ
หน้าเขาปนเงิน
อืม
เอาไปรัก
เขาบริวารไปทางใจแก้วครับ
อันนั้นก็บอกเอามา
อืม
จอง
อืม
ให้ยุ่สัว งามคือยายแก้ว ยันขี้ไหลคือยายแก้วเนี่ย ได้เยอะหยามัน
อ่า
เกี่ยว
อะไรอะไร
จบแล้วเป็นแหล่นคือยามัน
เกี่ยวก็ยายแก้วว่ะ
ทุกประเทศคือยายแก้ว
แม่ มันยังซักจิบโลด
หน้าตามันก็ทำเฮาเหรอ
มาพี่เบิร์ด
คือแทนเนาะ
อืม
อืม
คนนั้น
ผม
คืออ่ามัน
แต่เมื่อกี้เนี่ยคือพอ เดียวก็พอแล้ว
บ่วงแน่
อีแพนกันเออ บักกันบักที่ก็ยังอยากคือไปแทน
เนาะ
หนูคือดีมันเย็น
เออได้
อืมง่ายไว้ก็ไว้จ้ะ บูจ้าก็ง่ายไว้ใช่ปะ
อืมจังหน่อยน้องมันพูดสิกลัว กี่ปีพูดไปก่อน
ไอ้ที่หมอข้าง
โอ้ ยิงเนาะ
ไอ้ที่หมอข้าง ค่ะ
มันยิ่งไปกว่า
ไอ้เจ็บ
อืมบ่ได้มันก็สัตว์ว่ามันสัตว์บ่เดียว
ใหญ่เหรอ เข้าบ่อยมันเฮ็ดเวียก
ก่อน ก่อน
เขาบอกให้เห็ดเบี้ยวมันใหญ่ไว้
อืมใหญ่แล้วเด็กน้อย
มันทุกเรื่อง
มันก็เห็ดปีนี้ ปีก้อยนี่เงินนั่ง
อืม
ขนาดจับรถไทยเรายังบ่อยากให้มันจับ
พ่อเราเพลง แล้วท่านลูกเราบ่ใหญ่มันก็เห็ดเองเบิด
นี่นะ
เจ้ายังอยากให้จับรถไทยได้
อืม
หินหินเลย
กินดำ
อืม
ตะวันบ่กินของแม่เบิ่งคือใช่หรอ
เอาไข่อยู่ บ่แห้งบัดน่ะ
อืม
น่ะ
กินหยัง
คือบักตัวสี
กินใส่
เอ้ยบัญชาบอกนะ
ขาว
เท้าออกให้แม่
กล้องมันปูนอยู่
มันได้เท้าหัน
อ้าว
อันนั้นใส่มันได้หำอยู่ใส่ลูก
นั่น
ไม่ใส่มามันกินบ่
เขากินล่ะ
ว้ายพ่อกูบ่เห็นไผหลักกิน
แซ่บมาก
ให้เทพ
มันยังเขาเขาเขาไม่ได้หมักกิน
มันได้คนเท้าออกมาให้กองพูด จักแพงแม่เนาะลูก
อันนี้ของเราเด้อ
เออของหลาก่อน ลูกประทามเอาเขาว่าแม่เริ่มก่อนเขา
แซ่บได้แบบตัวให้
เจ้าครับเนี่ยมันส่วนสีดำ
ก็แดง
ตัวสีดำโอ้ยกรอบครับ
เอาละจ้ะพี่น้องจ้าถ้าไปกันจะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจน้องหลายเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายเอ้ย บ๊ายบายเอ้ย
บาย
อืม
หมอนั่นน่ะกรอบครับกรอบ